สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ ก็วันนี้นะพาน้องมุกมาเดินเล่นนะที่สระของเรานะที่สระ นะนี่นะหญ้ามาเล็มหญ้าด้วยนะ นะมาเล็มหญ้าด้วยนะคะ นี่ เช้าสวยนะมาเล็มหญ้า ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้มีผ้าพันคอมาด้วย <laughs> มีผ้าพันคอด้วยนะ นะมา เล็มหญ้าที่สระนะก็ ไม่ไม่ไกลจากบ้านนะ นะก็มาเดินออกกำลังกายแล้วก็เล็มหญ้านะช่วงนี้เขายังไม่ได้ทำนาเนาะนะแต่ว่ากำลังเริ่มไถกันละนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้หว่านข้าว นะก็ยังมาได้อยู่ สาวสวย มีผ้าพันคอมาด้วย <laughs> ถ้าอากาศไม่ร้อนก็พอมาอยู่นะนะถ้าแบบแดดไม่ค่อยร้อนนะก็พอแบบพามา เล็มหญ้านะแถวนี้นะเดินกินหญ้ายังสั้นอยู่นะก็เลยแบบนะกินแล้วก็เดินวน กินไปด้วยวนไปด้วยนะคะ ฝั่งนู้นปลูกหญ้าไว้อยู่แต่ว่าไม่สวยเลยนะนู่นฝั่งนู้น ปลูกหญ้าไว้อยู่แต่ไม่สวย แล้วก็เริ่มปลูกต้นถ่อนไว้นะเพื่อ จะได้ไว้ไว้กินนะต่อไปเนาะนะเพราะว่าในสระไม่มี นะมีแต่สระคนอื่นเขา
ทำอะไรอ่ะ
เพราะจะเก็บผักบุ้ง
ว่าเดี๋ยวพ่อจะกระโดดคลอง
<laughs> นึกว่าพ่อจะเก็บผักบุ้ง <laughs> มาล้างมือเขาว่า อุตส่าห์ดีใจหมดนะ เก็บผักบุ้งไปต้มใส่ไอ้อันนั้นไหม
หรือว่าจะลงกับพ่อ
เก็บ ไปต้มใส่ปลาทู ไม่ต้องลูกขึ้นมา ในสระนี้มีหอยหรือเปล่าเนาะหอยหอยจูบหอยหอยขม
หอยแครง
อ๋อ มาดูสาวสวยของเราต่อนี่นะคะกินหญ้าอยู่ค่ะแม่แม่ กินหญ้าอยู่นะนะเล็มหญ้าอยู่นะตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วแหละนะคะ ให้เขาผ่อนคลายที่นี่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดไร่ผลไม้ต่อเนาะนะคะแม่ ดูน้องมุกทานหญ้าก่อนนะคะ
แม่หันมาดูนี่
นี่นะเก็บผักบุ้งไป เก็บผักบุ้งไป
ต้มใส่มาม่า
ไปต้มใส่มาม่า
แม่
<laughs> ไปผักบุ้งสวัสดีครับไหนสวัสดีครับก่อนครับไหนสวัสดีครับ นี
อัน่นี้คือสระของย่า
เก็บผักบุ้งไปต้มใส่มาม่านะก็น่าจะอร่อยน่าดูเลย
อันนี้คือสระของย่า
ครับสระน้ำ มีปลาอยู่ มาดูสาวสวยของเรานะกินหญ้ากินเครือ
แม
อยากเดิน่นะคะไม่ใช่อะไรอยากเดินไปทั่วแหละนะคะ อยากให้เขาแบบนะเล็มหญ้าสักหน่อย นะเดินออกกำลังกายยามเย็นนะอากาศดีดี ตอนนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะยังพอได้อยู่ นี่นะความน่ารักนะวันนี้ไม่ได้ไปหาหนุ่มนะวันนี้อยู่บ้านนะวันนี้อยู่บ้านนะคะ ก็ นี่มาชมความน่ารักของน้องมุกนะคะนะแล้วก็ให้กำลังใจน้องเนาะ นะคะก็ท่านใดที่ชอบนะคะคลิปนี้นะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องมุก Family ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะก็จะปล่อยให้น้องกินหญ้าไปก่อนเนาะ นะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะสวัสดีค่ะ